สวัสดีค่ะ ก็พรุ่งนี้ก็อยู่บ้านมะรืนก็อยู่บ้านวันนี้ก็อยู่บ้านนะคะ ดังนั้นนะคะเรา stay at home นะคะ ในช่วงเวลาที่มีไวรัสโคโรนานะคะ ก็กรุงเทพปิดต่ออีก1เดือน ดังนั้นนะคะเราอยู่บ้านนะคะ เราก็มาทำมนตร์เรียกรักทำเสน่ห์เรียกรักกันนะคะ กันแบบง่ายๆนะคะ simply simple นะคะ simply simply simple simple ง่ายๆไม่ยากค่ะ อะไรที่ยากๆหรือว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ เราก็จะไม่ทำกันนะคะ ก็วันนี้ก็แต่งตัวสวยงามสีชมพูจัดตรงจัดเต็มกันไปเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะก็ แต่ว่าสร้อยอันนี้มีความสวยงามนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นสร้อยหินนะคะมาลาไคต์ของพระนางคลีโอพัตรา เดี๋ยวจะทำคลิปแยกนะคะ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องพระนางคลีโอพัตรานะคะ หญิงสาวผู้ทรงเสน่ห์นะคะ แห่งอียิปต์นะคะ แล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับหินนี้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นหินตาตาที่คลีโอพัตราเอาไว้เสริมความงามเห็นไหมคะ นี่ แต่ว่าตามเรื่องจริงเนี่ยคลีโอพัตราไม่ใช่คนสวยนะคะ เท่าที่เขาเห็นนะคะ แต่ว่านางเป็นคนมีเสน่ห์ ความสวยกับความมีเสน่ห์แยกกันนะคะ บางคนก็สวยแต่ไม่มีเสน่ห์ บางคนมีเสน่ห์แต่ไม่สวยเยอะแยะค่ะ ดังนั้นนะคะเราก็จะมาทำนะคะทำมนต์เสน่ห์เรียกรักกันนะคะ ก็จะเป็นมนต์ที่ง่ายมาก อันนี้เป็นมนต์ที่ง่ายมากง่ายไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนะคะ ง่ายที่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราจะไปบอกแล้วค่ะมนต์เสน่ห์เรียกรักทำตรงไหนก็ได้นะคะ ห้องรับแขกห้องนอนริมระเบียง ตู้เสื้อผ้าหรือว่าจะเป็นนะคะ ที่เงียบๆในห้องน้ำก็ได้ ถ้าเกิดว่าคนในบ้านเยอะหรือว่าแบบคนเยอะอะไรอย่างนี้หรือว่าเราไปแต่ว่าทางที่ดีนะคะ ควรที่จะแบบ ไปในที่ที่สงบหน่อยนะคะ พูดถึงนะคะหยกหลากสีนะคะอันนี้ก็เป็นหินเสริมมงคลเรื่องความรัก ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ ID มาได้นะคะ ติดต่อเทพธิดาพยากรณ์รวมไปถึงการดูดวงกับเทพธิดาพยากรณ์นะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์ ID มาได้เราก็จะมีโปรโมชั่น 6 ข้อ ต่อราคานะคะ 299 บาท หรือถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะ เรียนดูดวงก็แอดไลน์ ID มาได้นะคะ เพราะว่าเทพธิดาพยากรณ์ก็เรียนรู้นะคะจากไพ่ยิปซีนะคะ นี่ก็เรียนดูดวงกันได้นะคะ ในราคาที่พิเศษไปเลยนะคะ ก็แอดไลน์ ID มาสอบถามค่ะ ถามเองตอบเองนะคะ ส่วนโทรศัพท์นะคะ เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้เนี่ยค่ะ ก็จะ 0815661515 คุณแม่จะเป็นคนรับสายแอดไลน์ ID มาดีกว่า หรือไม่ก็กดติดตาม Facebook เทพธิดาพยากรณ์นะคะ หรือ กดติดตามช่องเทพธิดาพยากรณ์นะคะ ก็จะมีเรื่องราวการดูดวงคำทำนายใหม่ๆ รวมไปถึงเรื่องราวใหม่ๆดีๆนะคะ ให้กับผู้ชมนะคะได้ดูแล้วก็ได้รู้สึกว่าชีวิตตนเองนะคะ มีคุณค่ามีอะไรที่ดีๆมากมายนะคะ แล้วก็รวมไปถึงสาระน่ารู้ต่างๆนะคะ กดติดตามช่องได้ เดี๋ยวเราจะมีนะคะแคมเปญนะคะ จัดกันนะคะ เดี๋ยวจะสุ่มแจกของรางวัลแล้วก็มีการดูดวงฟรีด้วยนะคะ แล้วก็เราก็จะแบบตอบแทนนะคะ แฟนคลับของเรานะคะเราก็จะแบบมีการแบบว่าดูดวงฟรีให้นะคะ ก็กดติดตามนะคะ ส่วนคนที่ไม่ชอบรอนานอะไรเงี้ยก็ add ไลน์ ID มาดูดวงในราคาพิเศษได้ค่ะ ส่วนการดูดวงทางโทรศัพท์ก็ในราคาพิเศษ ส่วนดูดวงตัวตัวช่วงนี้ยังงดอยู่ค่ะ เพราะเป็นช่วงไวรัสโควิด -19 นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นนะคะ หินสีชมพูในเรื่องราวของนะคะ Rose Quartz เป็นหินดอกกุหลาบค่ะ ก็จะให้ในเรื่องราวของนะคะ อันนี้รู้กันทุกอย่างแล้วเป็นหินแห่งความรักทำเราก็จะมีเสน่ห์มีแต่ความรักเห็นไหมคะ ก็จะเป็นหินสีชมพูนะคะ ก็จะให้ในเรื่องราวของความรักเป็นหินเรื่องราวของความรักและความอ่อนเยาว์ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็น blue agate เป็น agate สีฟ้า ซึ่งจะทำให้เราเกิดความสุขสบายใจนะคะทำอะไรก็ตามนะคะ เราก็จะมีแต่ความสบายใจ และเราก็จะทำอะไรในทุกอย่างก็จะดีงามสยามประเทศมากเลยนะคะ เราก็จะมีแต่ความสบายใจทำอะไรก็จะแบบเมื่อสบายใจแล้วมีแต่ความสุขแล้วนะคะ ในเรื่องราวของความรัก เราก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยดีงามมากเลย ไปกันเลยมนต์นี่ง่ายมากค่ะถ้าสมมุติว่านะคะ คุณมันจะคล้ายๆกับ มนต์นะคะ กระแสจิตเรียกรัก แต่อันนี้จะเป็นมนต์ที่ง่าย ถ้าคุณมีรูปคนที่คุณรัก คนที่คุณแอบชอบ คนที่แอบไปหาได้ตาม Facebook หรือไปหาตามรูปถ่ายที่เรานะคะ สนใจนะคะ แล้วเราก็นึกถึงหน้าเขาไม่มีรูปไม่เป็นไรให้นึกถึงหน้าเขาให้ได้ค่ะ แล้วก็แหมคนเราแอบรักแอบชอบมันก็จำหน้ากันไปได้อยู่แล้ว ถ้าเกิดไม่มีนะคะ เราก็จ้องโทรศัพท์มือถือไปหารูปใน Facebook หาใน TikTok หรือหาอะไรก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กระทำการนะคะ เรียกชื่อนามสกุลเขานะคะ ถ้าสมมุติรู้จักชื่อนามสกุล ถ้าบางคนบอกว่าหนูไม่รู้จักชื่อจริงเลย เขาชื่ออะไรอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์เขาชื่อใน A ใน B ใน C ก็เรียกชื่อใน A ใน B ใน C แล้วจ้องรูปเขานะคะ เป็นมนต์เรียกรักนะคะ เรียกทั้งหมด 11 ครั้ง ขั้นแรกก็คือให้หลับตานะคะ แล้วก็เรียกชื่อ 11 ครั้งนะคะ สมมุติว่า เขาชื่อ นาย AB นามสกุล CD เราก็หลับตาแล้วเราก็นับนิ้วค่ะ A B C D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  แล้วก็ A B C D ครั้งที่ 11 เสร็จแล้วก่อนจะลืมตานะคะ เราก็อธิษฐานจิตนะคะ ว่าอยากจะให้เขาติดต่อมา อยากให้เขาคิดถึงเรา หรือว่าอยากจะให้เขาเนี่ยมีใจรักเรานะคะ เราก็สามารถที่จะติดต่อมาได้นะคะ แล้วเราก็จะทำให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะคะ ก็กระทำสิ่งเหล่านี้นะคะ รับรองค่ะว่าคุณเนี่ยจะมีสิ่งที่ดีแล้วก็มีความสำเร็จและมีอะไรที่ติดต่อเข้ามาแล้วคุณก็จะได้รู้สึกว่าชีวิตของคุณนะคะ มีแต่เรื่องดีๆ ดังนั้นเนี่ยคุณก็จะสามารถที่จะทำอะไรดีๆได้เกิดขึ้นได้หลายอย่างค่ะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะเต็มไปด้วยเรื่องที่ดีๆ แล้วคุณก็รู้สึกได้เลยว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ ดังนั้นนะคะ คุณก็ อธิษฐานว่าอยากจะให้ความรักเป็นแบบไหนนะคะ บอกเขาไปเลยในช่วง 11 ครั้งนะคะ ทีนี้มีคนถามว่าอาจารย์คะ เกิดหนูมีมากกว่า1คน หรือมีคนแอบชอบ2คน เพื่อความที่จะไม่ยุ่งยากใจนะคะ ควรที่จะแยกกันนะคะว่า ระหว่าง2คนนี้นะคะ เราก็จะต้องมีการแยกกันว่า เอ้ย ระหว่าง แบบ สมมติว่าเราชอบ3คนนะ เราก็อย่าทำในเวลาเดียวกัน เพราะไม่งั้นมันจะสับสน ก็อาจจะเป็นว่าช่วงเช้าทำคนนี้ ช่วงบ่ายทำอีกคน ช่วงเย็นทำอีกคนเนี่ยค่ะ หรือช่วง2ทุ่มทำคนหนึ่ง เรียกชื่อไป 11 ครั้งเนี่ยค่ะ ช่วง3ทุ่มทำอีกคนนึง ช่วง4ทุ่มเที่ยงคืนทำอีกคนนึง ถ้ามี 4-5 คนเนี่ยก็จะแบบว่าต้องแบ่งช่วงเวลากันทำ เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะสับสน หรือถ้าเกิดว่าใครไม่สับสนนะคะทำพร้อมกันไปเลยก็ได้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวของมนต์เรียกรัก มนต์เรียกชื่อเรียกรักนะคะ อันนี้แบบของฝรั่งสอนมานะเธอ ก็ทีนี้ก็เลยแบบว่า เป็นการเหมือนกับ ถ้าเกิดว่าใครนี่รู้สึกว่าเอ๊ะอาจารย์คะ 11 ครั้งมันยังไม่พอใจ ไปต่อดูเรื่องราวของมนต์กระแสจิตเรียกรักของเทพธิดาพยากรณ์ได้นะคะ ในแพ็กเกจทำเสน่ห์เรียกรักค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของการส่งกระแสจิตพลังจิตรวมไปถึงการเรียกชื่อซ้ำๆนะคะ ซึ่งมีการทดสอบวิจัยแล้วว่า การเรียกชื่อคนในระยะไกลเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน จะทำให้ เขาคิดถึงเราและมีเรื่องราวของเขาเรียกว่าหลักวิทยาศาสตร์พิสูจน์เลยนะคะว่ายิ่งเราสามารถส่องกระแสจิตหรือเรียกชื่อเขาบ่อยๆ เขาจะรู้สึกในระยะไกลได้นะคะ อันนี้ก็เป็นมนต์ที่ ทุกคนจะต้องแบบว่าคอยติดตามนะคะ แล้วทุกอย่างมันก็โอเคนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในเรื่องราวของความรัก ไปติดตามดูคลิป 12 ราศีเรื่องความรักของแต่ละเดือนของอาจารย์ได้นะคะ หรือจะไปดูเรื่องราวของความรักของแต่ละปีแต่ละนักษัตริย์หรือตามวันเกิดได้ดูได้ค่ะ หรือจะไปดูเรื่องอื่นได้นะคะ กดติดตามเทพธิดาพยากรณ์ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีของรางวัลแจกค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในเรื่องราวของความรักนะคะ